หัวห้องมันแหล่งต่ำอ่ะหัวห้องไง หัวห้องมันตึงดีมันปะคนเหี้ยมันหาแบบปะ
โอ้ What the fuck
นั่งเป็น10 ชั่วโมง10 นาทีอะไรเหี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงอย่าบอกเร็วกว่านี้เพื่อนหาได้เรียนได้
นั่งเป็น10 นาทีโอ้โอนหัวกำเดียวเหี้ยโอ้ แม่ย่อย
นี่นี่ไป
โยนแห่กำเดียวโอ้ได้แล้ว
เหงา
Let's go, everyone.
เอาว่าหาได้ขึ้นท็อปอันนี้แหละ
สนใจเอาโป๊กอ่ะ
อืม <laughs> ครับเนี่ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ คนไทยอยู่ไหม
อีนี่
มันเจอทีมคนไทยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นอยู่เว้ย เดี๋ยวขึ้นอยู่เว้ย อู้อย่างเท่
เนี่ยถึงว่าหาไม่เจอดูมันแฟชั่นขนาดนี้
แฟชั่นกูมาดิ
คนไทยมีไหมคนไทยมีไหมไม่มีโอเค
อายุที่ดึงดิ ไม่มีดูไปตอบนะ คอนนิจิวะ
こんにちは。
ลงไหนกันนะ
ใครติดกดจะได้ก็ดีกันลืมไป
กด E
กด F กด F
เออนั่นเตะคน เอาไป อ่ะคีมติดตามกูไหม
บัตีอัพแพทล่ะแพทเหมือนเนาะ
เอาแต่เจ้าเหรอ
เหมือนเนาะ
กดอะไรติดตามเอากูลงละ
เอา เมินอยู่คีมกดอัพเลย ลงไหน
โอ้เว้ยแล้วแต่เลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีแล้วกันนะ
ถ้าว่าแบน เขาแบนเซ็ตเห็นแล้วปะ
เอาไปก่อนกู หาเล่นมอดิไคเซอร์เลยโคตรโคตรโหดเลย อย่างมันถึงที่หาเล่น ตอนหาแคบมีคิวพอเลย
เอ้ยเซ็ตบอโดนเนิบเตี่ย บับอีว่ะ บับโมบับเก็บอีว่ะปัด
โอ้โห
บับ
บอกโบ
บับโมบับเก็บบับอาเซียบับไอเอสเลวเก็บ ไอฮิคาริมนอนติรุด ไล่ทีโมไอ แมงตีห้องเพลงอะไรวะ
เซราฟิน
เออเซราฟินแล้วก็ ซิงซินซินซินเกต
สิงคโปร์สิงคโปร์
ซินเกตซินเกต
อ๋อสิงคโปร์นึกว่าสิงคโปร์
สิงเกต มันจะบอกเนี่ยมันจะบอกเนี่ยปูเดียนะหาคนคล่องใจ
มาเนิบดีอยู่เนิบชาโคไอ้น่ะเนิบหลีชินเนิบ
เออ
ลีโอนา มอแกนาเนิบ
มันน่าจะเนี่ยปูเดียด้วยนะ
ดีอยู่ดีอยู่
โกงไม่โกงเหงาไง อันตีมันเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนี่คืออย่างบะ
อ๋อเปลี่ยนแปลงไอ้ ตัวนั้นไหมไอ้ mini rework ไปคน
ฮะ
mini rework ไง
อะไรก็
ก็คือ mini rework อะเปลี่ยน skill บาง skill อะเราเปลี่ยนโฉมใหม่ ของตัว
เปลี่ยนท่ามันบ่ได้กะ
เปลี่ยน skill บาง skill แล้วก็เปลี่ยน แอนิเมชันอย่างใหม่ตัวคือมันใหม่ขึ้น คือมันน่าเล่นขึ้นไง
มีเซนหน้ากับยี่ เซนหน้ากำลังมาใหม่อยู่วะ
อ๋อมันจะอันนั้นมันจะอันนั้นน่าจะปรับเปลี่ยนอย่างอื่นแต่มันจะมีตัวหนึงอะที่
เอ๊ะ
mini rework อะ น่าก็ลืมว่า
อ๋อ เปลี่ยนแปลงนี่เนาะ อัตราเสียหาย 100%ของพลังโจมตีเหลือ90แล้วตัว E บัฟขึ้น มาริมักจะออก คือ Dust Blade ซึ่งทำให้เพลเยอร์ ไลท์ของ
ตายหาอย่างไวออกดัตเวทอะ
อ๋ออันแดงๆดำๆนี่เป็นมีดเจ้าก้อนนะกะ
เออ ฟังเดียวหายเลยป่ะ
มันแหงกะ
เออโคตรแหงได้ยี่อ่อง
ก็ว่าเขาอย่ามันแนะนำหาไปเล่นสายจะอันนี่นะว่าท่าน หาโดนพิมพ์ได้อย่าง
โคตรโหด อืมใช่เลย คน
หาเล่นสาย ตีเร็วขี้นะเราหาไปออกมานั่นก่อนเรามันว่าด่าฮะ ว่าสร้าง damage ได้บ่หลายเลย โอ้ยหานี่ เกาะ
น้ำตาแทบไหล
ตัดเลือด เกาะตัดเลือดโดนเนิบโอ้ยเหี้ยเอ้ยเนิบหาตายอย่างกะกูวันนี้ก็จะเอาตัวบ่รอดอยู่แล้ว
ตานะ ก็ออกปากกระตัดมาได้นะ ตัดยากชิบหายเนี่ย
แต่ว่านี่ซุ่มให้อ้าโธ่ หาเล่นคำอย่างแต่ว่าท่านแต่ว่าได้เลยอะ ป้าโลกทีมแบบว่า ปั่นม้าเป็นแก้งอะเวลา
อืม
ค่าบหาสิฮันเซ็ตหรอ ตามซ่อนมาเก็บหาตามซ่อนมาเก็บหาป้าโธ่หาบอกเกินเลยเฮีย ไอ้ยา
กดตัวอย่างจริงก็
กด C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 
มอลดีไคเซอร์ เท่บะโปรเจกต์มอลดีไคเซอร์ โปรเจกต์
กดอย่างจริงก็
C ตัว
โปรเจกต์ตัน
C
โอเค
โปรเจกต์ไสลาด โปรเจกต์เซตบ่มีก็บะ เสียดายบ้าง
ออกหาดีหรอกรุดของจริงไอ้สัสกูยิงแต่มึงรุด
ว่าไปทีก็พูดเกิน
เกินไปอ่ะ
เกมไอ้ก็เกมที่สู่เล่นนี่ไหน
ฮะ Cyber Hunter
เออนั่นน่ะเอาโปอะส่วนใหญ่โปอะ
มาเล่นโปมาเล่นโป
ทิ้ง
เดี๋ยวหาโดนแบน
เอากะ
ห้าม
อยากเล่นวะ
ห้ามมาใจลูกศิษย์มาเตะนะเว้ย
หาเล่นโปดีกว่าหามอนดิ
มาเล่นด้วยกันนะโรดมาเล่นด้วยกันพอเรา
มาเอาเกมคนกระจอกงอแงงเล่นกัน
โอ้บักที่เอียมละ
เด็ก เด็กปัญญาอ่อนเล่นกัน
เอ้ย พวกมาคออย่างไม่เหรอรอรูดของเลยคิง รูดเก่งรูดเก่ง
ว่าไปขอต้องเก็บของหน่อยอะ เอาตีปะ
ไป
ยาตีอะ
เออแล้วกลับมารอฮะ
ไปหาอยู่ว่าเปิดได้ป่าวะ ไปทางไหนวะ
เนี่ยมาเจ้คนไทยอู้แต่มันกับมาพูดเรื่องให้ลงคนละตีคนละตังกันป่ะ
เกมก๊อปทุกเกมนะ ทั้ง Free Fire ทั้ง PUBG ไซเบอร์เนี่ยนะ เฮ้ยน้ำไอชิบหาย
โอ้โหวันนี้
น้ำน้ำ เฮ้ยรถลอยได้
เอาเอา
เฮ้ย โอ้ย
ลงกันเอาลงมาได้
วาย น้ำน้ำ
ที่มาอย่างนี้ที่ชุบคนค้นหนักเลยป่ะ
ไม่กูจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วไอ้เหี้ยมันลอยขึ้นมาไอ้เหี้ยแรงซะด้วยนะลอยซะสูงเลย
แล้วดอกก็ที่ชุบคนวะ
คนไม่มาหรอกเชื่อ ข้างหน้ามีรถนั่นน่ะ
รถเขียงมีไว้อย่าง รูดเก่ง
ว่าไปมันต้องหากระสุนนะ
ใครอยากได้ปืนกู้เว้ยมันอยู่ไหนวะ ที่มาได้รถเขียงมันหรอวะ
รถเครื่องอยู่ดิคิง
อ๋อแม่นมันเสกของได้มั้ยนี่
อ๋อเอามาแต่บัดใจเปลือง
ไปใส่บังเกอร์อะไร
เอาไปใส่อันเนี้ยมันมีอามีตัวฮิวอยู่
อ๋อ ตามมา เดียวที่หนึ่งมา
สั่งเราไหม เป็นผู้ชายแมนแมน อ๋อมันจะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตกรถ
เป็นผู้ชายแมนแมน เธอมาเป็นแฟน
จะไปสไนวะ เดี๋ยวสไนบอกหาเลย
เออ
โอ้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 ได้ปืนกู้แล้ว วงบีบเลย
เฮ้ยมีเสียงปืน
เออ ที่มี กระสุนปืนน้อยเหรอ
I have Nightingale.
มันเป็นจะได้กระสุนปืนน้อยไม่ใช่กระสุนในมือ เฮ้ยเท้าเท้าเท้า
สะดุ้งกินมดต่อ มีปืนน้อยอยู่กับแบบไหนฮัน โอเคมีอยู่เฮ้ยคน เอาไปเตะแค่ได้กระสุนปืนน้อยเลยหมอมีป่ะ จะหมดแล้วนี่ อันนี้
ลอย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 
อ๋อ บอกตาก็รู้ใจดีเดียวเชียว
มีคน
I have sniper rifle core.
มีบอดสบายใจจัง มีกี่ครั้งก็ยังเป็นบอท เป็นบินวะ กินบินอะไร
เออ อืม
โอ้เขาอยู่ขอบวงเลยแหละ หรือเปล่าวะ
ในวงนั่นมันจะกัน
เออในวงขอผิดคน ผิดเขา มันจะไม่คิงได้สายอย่างนี้
ปืนกลนะ
โอ้สไนด์ เอาสูบเป็นคนอ่ะ
เบาเบาหา
เอาเฮ้ย
หาแน่น300ปาแล้ว
เอาไปเต้นนะฮะ
มีเสียงเท้า
เอาไปเตะเอาไปเตะ กระสุนเนี่ยเอาไปวันข้ามบักคุ้มตัวอันนี้
เอา
ต้องเอาหมด
จะเอาจะได้เต็มตัวแล้วนะ
จะหาโจ้งอยู่ในหาบัตรใจเนี่ย เอาอย่าเอามาหมดเลย
มันเต็มแล้วไอ้เหี้ยป๊อกกัน เฮ้ย ใครวะ
เอ้ยพวกแม็กเนี่ยเอาละ
ระบายของระบายของ
เฮ้ยเนี่ยแม็กเนี่ยเมาส์เลย มันกดแต่อย่างมากต่อ
ทำนี้แหละมันเจอกับแม็กเนี่ย แม็กเขาแจ้มได้ทำไซส์แล้ว
มันกดอย่างมากของก็เถอะ
แชทกดแชทอ่ะ มันจะมีของถ้าของเวลแรมจะขึ้น
แต่สไนหา ยาที่เผาเก็บเอดไว้ให้
คืนนี้ฉัน
เออเพื่อนจะล่วงแล้วนะเลือดจะมันต่ำ
อ๋อ อ๋อ
แตกหนึ่ง นั่นเขาจะล่วงแล้ว
เป็นเพื่อนเล่น หยุดเล่นเป็นเพื่อนเล่น
เนี่ยโน้ตบุ๊กแบงค์เล่นเกมนี้ไหวนะปะ
ไหวกะ
ฮะ
เออไหวเนี่ยมึงดูดิไหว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 ลื่น
เล่นไปเลย
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ป่ะ มึงดูเล่นลื่นป่ะแบงค์
โอ้ลื่นลื่นลื่น
เออเนี่ยโน้ตบุ๊กมึงเล่นไหว
เฮ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวยะใดไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ดูจากตรงไหนไม่ไหว
มันกระตุก
เออเฮ้ยพอคนเกาหลีเขาตายแล้ว
อยู่ที่ใด
มันชุบได้มันชุบได้
วอนสายลมแผ่วๆ พัดพาใจไป คิดถึง เอ้าแล้วมันเข้ามาแล้วมันก็พูดแล้วมันเปิดเพลงแล้วมันก็ออกไปไอ้เหี้ยวัด
อืมงงไม่งง
ว่าใคร มองที่เธอ รอใจเราจะกลับ มา
อุ้ย
นะ
เชี่ยโดนยิงจากไหนวะ
ที่ไหน
กว่า
หาดึงวิธีมากอย่าหมดตัวเหนียวเดี๋ยวนี้
ถึง ไม่จะ รัก
ที่ไหนวะ ขนาดกูเดินไม่ชิดไหนอะไร มีอยู่ไหน
อยู่นี่มีแต่บอทในนั้น เหลือ18 คน
แล้วทีมเราอย่ามาเจอคนนี่วะ <laughs> เราอย่ามาเจอกับบอทวะ
แรงเปล่าอยู่ที่แรง
อืม
แต่นะแรงต่ำอยู่นี่กำลังปีมาเล่นเลยเจอกับบอทเนี่ย
แล้วคิดยังไงมันเล่น
เอ้ยเจอคน
ไหนอะ
No
ตายละ หัวแตกเฮ้ยคนหนึ่งคน
บอท บอทเปล่า
กับบอทแล้วนี่ ซูมยิงหาเลย
อืม
อ๋อใช้ไงจะได้ใช้ป่ะ
Enemies up ahead.
โอเคมากไปละ
คนจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงา
เฮ้ยเจอกูเจอมึงแล้ว
ยิงอะไรฟุกยิงหยอดอ่ะ
อืมหยอดไปไหนไม่รู้ไม่เห็นสักตัว
หยอดกี่บาทอ่ะ เงียบกิ๊บ
อะไรหยอดกี่บาทอ๋อมุกหาย
อ่า มุกหายไอ้เหี้ย มุก2 บาท3 บาทนะ ดีไม่มีใจ รัก รักเธอหมดใจ
ออกเขาอยู่กลางวงด้วยโชคดี
เลย ไอ้บอกให้ผู้ช่วยร้องเพลงคืนจันทร์ให้เขา
ไอ้แบงค์ มีข่าวมาบอก
ฮะ
ผู้ช่วยมาส่องกูสัตว์ขึ้นใน
คือ
story ไม่ดูกูตั้งหลายอันอยู่ๆมาดูฮะเฉย
ดูอะไรอ่ะ
ดูกูกิน KFC นะ
เอ้า
ไม่คือไม่ส่องกูไม่เข้ามาดู
ไปคน
กูตั้งหลายอันอะอยู่ๆก็เข้ามาดูอะสงสัยเห็นกูไม่ไปดู story เขาก็
เออถ้าเจอบอกว่าร้องเพลงคืนจันทร์ให้ดูหน่อยอยากฟัง
มันร้องหรอกมันร้องเพลงอะไรของมันเนี่ยแหละ
เอ้ยมันเอ้าเป็นคนเป็นนักร้องก็ต้องร้องได้ดิวะ
ไม่ใช่นักร้อง
อยู่ขอบวงไหม
เออ
นี่แต่ผู้ช่วยมันมาดูกูนะเว้ย
ปุ๊บ เฮ้ย
จ้าง 10 บาท
สงสัยมัน ไม่
ขอบวงเป็นเจตสังเกตได้
สงสัยมันจะอันนี้ว่ะ สงสัยมันจะอะไรอะไม่เห็นกูไปดู story มันไงปกติมันลงกูจะเข้าไปดูตลอดอะกูไปปิดการแจ้งเตือนใช่ไหมล่ะก่อนที่กูจะคุยกับมึงอะวันนั้นอะใช่ไหม
คิดเองเปล่าเนี่ย
ก็อยู่ๆมันเข้ามาดูมันไม่ได้คิดอันนี้มันอยู่ๆมันเข้ามา
เออมันก็เป็นไปได้หลายอย่างเว้ยอืม
สงสัยมันเห็นกูอยู่ๆไม่กูไม่ไปดูมัน
สงสัยกดผิดอืม
กดผิด <laughs> กดผิดเข้ามา
<laughs>
ไม่มันไม่ดูกูเลยเว้ยเออวงอยู่ตรงนี้ให้ไปไหนอะ
กดแปะบ่ใจอยู่ขอบวงไง
คนเราอาจจะกดผิดอย่างกูเงี้ยคือแบบไม่มีอะไรทำแบบอยู่ดีกูกดไปดู
คน อ๋อ
story ใครก็ไม่รู้กูกดไปงั้น
กด กดอีกคนนึงเนี่ยแล้วมันกดแล้วมันเลื่อนออกมาอีกคนนึง
เออเออเออใช่ใช่ใช่
มาแต่อยู่ก็มาดูมัน
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเหี้ยคิดได้ไงอะไรเหี้ย
ปิดหน้าหลัง
แต่กูไม่ไปดูมันอยู่แล้วไง ไม่ไปดูไม่ไปอะไรเลย
ถ้ามันไม่ทักมาเราก็ไม่ต้องไปตอบ
ไม่กูไม่ไปดูกูไม่ไปดูอะไรเลยแต่เดี๋ยวเผลอเผลอ
คน แต่ดอกตัวนั้น รอสองเลยเพื่อน
แล้ว ยูทูบอะแล้วยูทูบมันคืออะไร
ยูทูบก็ไม่ได้ดูค้างไว้อย่างนั้นมันลบไม่ออก แล้วเผลอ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 ดูทรงเดี๋ยวสักพัก unfriend กูไม่รู้นี่
มันออนปะวะ
ออนออนออน
แต่ดอกตกข้างไหนรอคน
บอกว่าร้องเพลงคืนจันทร์ให้หน่อยอยากฟังมากเลยเสียงผู้หญิง
ไหนวะ มันไม่ว่างมั้งไอ้แป้งมันทำงานอยู่มั้ง ไอ้ดอกตรงไหนมึงอะ
เอ้า
ต่างคดี
ก็กูว่างอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
รอคนเฮ้ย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 ที่ไหน
ยิงแกล้งเพื่อนมันได้
ก็กูว่าง
โอ้โหมันนี่
กระต่ายตีด้วยป่ะได้ ได้ได้
Enemies up ahead.
ได้
โอ้โห
เอออย่าบือ
อย่างนี้ อ๋อบังเกอร์
ใช่เหรอบังเกิดไหมบังเกิด นี่มึงจะตั้ง
สร้างไว้หลอกเลย
อย่างนี้กูว่ามึงตั้งแคมป์เถอะ
มันไม่ได้ใช้มึงดูกูเก็บจนเป็น500แน่นเอียด กดเหียบ้างมันได้ใช้บ้างเดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ยดูทรงนะเจอบอททั้งเกมอ่ะ
ถ้ามึงกูจะตั้งหอคอยไอเฟล
เนี่ย มึงดูดิ เหลือ4 คนอ่ะกูว่าเจอบอททั้งเกมเนี่ยมันไม่ได้ใช้เนี่ย
แถมคนเดียวอะ
และเราก็อยู่ในวงน่ะ
เหลือสี่คนอยู่นี่
เออแล้วเราก็อยู่ในวงน่ะ
เลขคนนะเลขสี่
ใจเย็นใจเย็น
ก็เนี่ยมันไปอยู่ไหนไม่รู้เราไม่ได้ใช้ไง
รอแรงเอาขึ้นสักแรงโกอะเจอคนแล้ว
เอา อันนี้มันบอททั้งหมดอะ
ไม่ได้แปลว่าฉันต้องการเรียกเธอ ดอกตั้งหอคอยนี่ แล้วมาคิดมีใคร
อ่ะบินเช็คนะ โอ้โหลงโซ่ว่ะ บูบินแตกเลยแก
เรื่องราวที่ใจก็กลัวเรื่องกัน
หาสองทุกที่นี่กัน
ความคิดถึง
มันไปอยู่ไหนของมันวะ
จงมันลงไป
หาสองอยู่
ที่ เธอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเลยไม่ยิงแต่มันเนาะ
ว่าเธอ
เจอแล้วก็ปะ
นี้
ไหนวะแล้วมันอย่ามาตายก็เตี้ยนี่วงบีบเมืองหรือเมืองนี่มันแอบอยู่ที่ไหนสักตีนะ เจอละกูเจอมึงละ
นั่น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 
กูเจอมึงแล้วไอ้สัส เรียบร้อยได้เฮีย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ดอกแรงอะไรเนี่ย
Silver Reverse อะไรซึ่ง
เอา silver retriever
ดิเทเวอร์
มั่วละ
MVP
ความคิดถึง